สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ ครูมีปัญหาให้ชวนคิดอีกแล้ว นะครับ เรื่องหม้อหุงข้าว นะครับ เดี๋ยวครูจะพาไปดูว่ามันเป็นอย่างไร ครับนี่ครับนักเรียนที่ครูบอก นะครับ ก็คือหม้อหุงข้าวนะครับ ใบนี้แหละครับ ใบจิ๋วของครูนะครับ มันก็เกิดปัญหาขึ้นมา อ่าก็คือเราใส่ ข้าวใส่น้ำไปแล้วพอกดคลุกนะครับ กดคลุกตรงนี้นะครับ ปรากฏว่า มันก็ นะครับทำงานนะครับ ปกติแต่นะครับ แต่มันดันดีดนะครับ หรือเด้งก่อนนะครับ เด้งก่อนไปที่วอร์ม ผลปรากฏว่ามาเปิดดูครับนักเรียนข้าวยังไม่สุกนะครับ ข้าวยังไม่สุกนะครับครูก็ ไม่รู้ว่า นะครับ จะแก้ปัญหาอย่างนี้อย่างไรนะครับ นักเรียนช่วยครูคิดหน่อยครับ แล้วก็ลอง เขียนอธิบายตอบลงไป นะครับ ใน บททดสอบกิจกรรมให้ครูด้วย ขอบคุณครับ